จ้าเอ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายบัสฟูสุคนนะคะ มื้อนี้พบกับช่องแคทมี่ channel คือเก่าคือเดิมค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะคะ ปัญหาหลายอย่างเลยพี่น้องค่ะนะคะบ่ได้ไปงาน2มื้อบ่ได้ ลาคือลางานวันที่อะไรนะวันที่29วันที่29งานบวชพระนุกธนดลนะคะแล้วก็งานเมื่อคืนนี้อยู่กุสุมาน อำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครนะคะแค่มีลา2วันแล้วก็ วันที่28ที่พักมื้อนึงนะคะพักจากการแล่นงานยาวมามื้อนึงวันที่28คือแค่มีไปหาหมอเด้อจ้าผู้ใด ดามอกดามากะชี้แจงตรงนี้นะคะขออนุญาตชี้แจงนะคะเพราะว่าแค่มีไปหาหมอนะคะเพราะว่ามันว่างมื้อเดียวนะพี่น้อง มันว่างแค่วันที่28วันเดียวแล้วนอกนั้นก็คืองานยาวเลยก็ก่อนหน้านี้ก็ได้คุยกันน้ำแพ้วกับปีกยุยซึ่งเขารู้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแล้วช่วงนี้เขาก็รู้ ก่อนวันที่28แล้วว่าแค่มีบ่สบายนะคะเนื่องด้วยว่า ประมาณ5 ปีก่อน เท้าความไปนิดนึงคือหาปีก่อนนี่แค่มีป่วยเป็นโรคกระดูก ทับเส้นกระดูกทับเส้นอยู่ที่ กระดูกสันหลังคอที่5นะคะแล้วก็ได้ทำการฉีดยา ทำการรักษามาต่อเนื่องกันแบบโดนเติมเพราะว่าผู้ใดอาจจะสงสัยมันเป็นผลพ่วงนะพี่น้องเพราะว่าแคทมี่เป็นหยังจังพึ่งมาเฮ็ดนมพึ่งมาเฮ็ดหน้าอกตอนอายุ30นิดๆก็คือว่าตะกี้ข่อยสิเฮ็ดแล้ว ตะกี้ล่ะข่อยมีแผนว่าจะเฮ็ดนมตั้งแต่อายุ20กว่าๆแล้วแต่ว่าข่อยป่วยเป็นโรคกระดูกทับเส้นคุณหมอก็เลยบ่ให้เฮ็ดนม บาดที่นี่พอมันก็คิดว่ามันหายขาดนะพี่น้องค่ะคิดว่ามันหายขาดคิดว่ามันแบบ มันหายดีแล้วก็เลยเฮ็ดนมบัดที่นี่ มันก็หนึ่งด้วยส่วนสูงที่เขาใส่สูงแน่ด้วยนมที่มันมีขนาดใหญ่ขึ้นหน้าเอิกนะคะตั้งแต่ผู้บ่ได้เป็นหยังผู้บ่ได้เป็นโรคไขกระดูกสันหลังก็ยังปวดเอวเด้อพี่น้องเด้อนะคะนี่ก็เป็นผลพวงมาจากการทำหน้าอกก็เลยทำให้กระดูกสันหลังมันกำเริบอีกเทื่อนึงนะคะกระดูกทับเส้นมันก็เลยอีกเทื่อนึงก็เลย แพ้วกูก็ปวดเอวแต่ว่ากูก็ปวดเอวแต่มันจ้องใส่ท้องนี่แหม่มันปวดเอวมันปวดหลังนี่แหม่ก็เลยคุยกันไอ้แพ้วก็เลยว่า ยุยก็เลยบอกเพราะว่ายุยกับไอ้แพ้เนี่ยมันสิฮู้ตลอดอยู่แล้วว่าแคทเป็นโรคนี้ตั้งแต่โดนมาแล้วคือแพลนกันไว้ว่าจะเฮ็ดนมแต่โดนแล้วก็คือบ่ได้เฮ็ดนะคะ ก็ นี่แหละก็เลยไอ้แพ้ว ก็เลยว่าแค่นั้นไปหาหมอสักกว่าวันที่28นี่มึงฝากไปหาหมอเดี๋ยวมึงสิย่างบ่ได้มึงเป็นอัมพาตเด้อว่าซั่นก็เลยได้ลาวันที่28นี่บ่ได้ลาวันที่28คือตรงกับวันเกิดนิลุยพอดีพี่น้อง นะคะแคทมี่ก็เลยบ่ได้ไปเพราะว่าไปหาหมอหมอนัดช่วงประมาณ6 โมงแลงไปหาทุ่มหนึ่งก็ทำการฉีดยาฉีดสารเข้าไปในกระดูกไขสันหลังซึ่งมันจะทำให้ปวดแล้วก็วินแล้วก็อาเจียนแล้วก็ฮาก นะคะต้อง นอน observe อยู่ประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะให้น้ำเกลือ แล้วค่อยกลับบ้านมานอนพักอยู่บ้านเพราะว่าถ้าผู้ใดเคยรักษาโรคตัวนี้สิฮู้ว่ามันวินมันเวียนเพราะว่ามันเกี่ยว กับไขสันหลังนะคะก็เลยเป็นสาเหตุที่ไม่ได้ไปงานวันเกิดนิลุยนะคะแต่ว่าแคทกับนิลุยกับยุยดิ กับแพรวนี่คุยกันก่อนหน้านั้นแล้วนะคะผู้ลางคนก็ด่ามาว่าแคทมี่ทำไมไม่ไปงานวันเกิดนิลุยจังซั่นจังซี่อาจสิ เพิ่นบ่ฮู้อาจสิด้วยเพิ่นบ่ฮู้เนาะแล้วก็อาจสิด้วยว่าบ่เห็นแคทมี่นะคะแต่คันข่อยสำบายดีข่อยอยู่ดีมีแฮงข่อยไปอยู่แล้วพี่น้อง บ่มีเหตุผลใดที่ข่อยสิบ่ไปร่วมงานหมู่แต่ว่านี่คือข่อยบ่สบายอีหลีนะคะหลังจากวันที่8ก็เลยลาต่อเลยวันที่29 30คืองานบวชพระนุกธนดลนะคะหรือว่าคู่จิ้นนุกปายแล้วก็งานเมื่อคืนนี้อยู่กุสุมาน จังหวัดสกลนครนะคะก็เลยได้ลา2มื้อวันนี้นะคะก็คิดว่าตัวเองพร้อมแล้วล่ะ กับว่าหาย กับว่าหันหายเศร้าขาดดีมาเลยเนาะพี่น้องแต่ว่า โดยภาระหน้าที่ก็ต้องมานะคะเราต้องรับผิดชอบงานเนาะวันนี้ยังไงก็ฝากให้กำลังใจแคทมี่ด้วยนะคะวันนี้เจอกันที่ อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกันไปบ้านอาจารย์บิวเลยอาจารย์บิวมือกล้อง <laughs> นะคะตอนนี้กำลังเดินทางอยู่นะคะพี่น้องค่ะก็ไปเจอกันที่งานได้แฟนคลับ FC ท่านใดที่อยู่ใกล้งานก็ไปเจอกันหน้าเวทีได้ส่วนใครที่ดูออนไลน์ก็เจอกันกับพวกเรานาริตะไลฟ์รอบที่56 on tour ได้นะคะตอนนี้กำลังเดินทางไปค่ะใครเนี่ยมีคนขับรถ <laughs> ลำยองก็มาด้วยนะคะ สาวนอน ตอนนี้กำลังจะเข้าราศีสไลด์แล้วนะคะวันนี้แคทมี่เอารถมาเองเพราะว่าหมู่เขาเล่นแล้วจาก สกลนครมาขึ้นเขาก็นอนอยู่บ้านพักเนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่อยากเห็นรบกวนเขาไปหาไปส่งมันขยิขย่อนก็เลยขับรถมาเองก่อนนะคะวันนี้โอเคนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่งานเลยจ้าไปเลย ก็อากาศก็ปลอดโปร่งนะคะไม่ค่อยปลอดเท่าไหร่มีเมฆหนาบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ก็ไม่ถือว่าขั้นแบบว่าตกรุนแรงเนาะ ถึงสถานที่กันแล้วนะคะวันนี้อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกันนะคะสวัสดีคุณพ่อจอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เสียงเล็กเหมือนตัวเลยเนาะ เสียงเล็กเหมือนตัวเลยเนาะน้องเอ็มต้องคู่กับลำยองนะลองอุ้มลำยองดูสิมันจะน่ารักมากเลย อุ้ยอายรถขั้นหน่อยเครื่องหอนใช่ปะ ซ้อมเต้นซ้อมเต้น ของกินหลายกับอันเสื้อผ้าหลายคืออย่างนี้เออ โอ้ย สู้อาบน้ำใจเมื่อนั้น ที่ประกาศบอก เฮ้ย สาวหมอแคน <laughs> ไก่อยู่บ่ เฮ้ย เก็บมาใส่หลักมันเซิง
สูตรเมื่อนั้นเปิดไปค่ะมาใส่ถุงเรียบร้อย
มาจะทุ่งเฮ็ดเป็นสมเลยบ่
เฮ็ดเป็นสมแล้วตอนนี้พ่อเด็กเอาถือน้ำอยู่
ว่าเป็นหยังกับสัญญากับหัวหน้าสัญญาเราจะซื้อให้ใหม่ เออ แม่นมันกินอาหารข้นแหม มันบอกเขากินอาหารเม็ดก็เลยให้มันกินอันหมูปิ้ง
อ้วนขึ้นแบบว่าแปลกตาปกติ
ให้ขนแต่บางคนกับนั่นอยู่ตอนมันอ้วนอีหลีมันอุ้มแล้วหนัก เออ
ตอนแรกไม่ได้ว่าเป็นบ้านเจ้าค่ะจริงๆมันจอยๆหน่อย
เออ
มากลาย
ก็เป็นอาสมเรานะคะ ส่วนในน้องงัวข่อยพี่น้องเอ้ยนางอยู่ข้างหลังเวทีตรงนี้มุมนี้นะคะเราก็จะวิ่งจุดๆขึ้นไปตรงนั้นนะคะ เวทีอัดบันไดอยู่มองหันค่ะ เวลาน้องก็เรียนตุรุๆลงมานะคะ วันนี้อยู่ไกลไหมไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะคะ กับบันไดเนาะก็นั่งอยู่ข้างพี่หมีนะคะ แล้วก็ใต้กกอะไรก็ไม่รู้ มันน่าจะใช่กกน้ำเกี้ยงหรอกนะ มันกกอย่างวะยายเออบักข้อถ้ากกบักน้ำเกี้ยงนะคะก็คันนะคะ นี่ก็ยุ่งสิละค่ะ ปูสาดพลผืนพลผืนนะคะ
3 4 1 2 3 4
อาจารย์เอตอนนี้เราก็แต่งหน้ากันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็นอนรอ mix เสียงกันนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ใส่ชุดนะคะ เพราะว่าเรารอสคริปต์จากแม่แพรวอยู่นะคะ เราก็แต่งหน้ากันแต่งแล้วก่อนกันนอนเล่นก่อนพี่น้องค่ะ แบบสบายบรื้อนะคะ อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจกันได้นะคะ วันนี้ที่ภูสิงห์ศรีสะเกษจ้า คลิปนี้เอาไว้สำนีสกอนพี่น้องค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
5ทดสอบ